โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณจะมีพลังงานอยู่ในราศีไหนบ้างนะคะ จะตรงกับไพ่ออกมาไหมนะคะ Sagittarius นะคะ พลังงานของคนราศีธนู ลิบานะคะ พลังงานของคนราศีตุลนะคะ Scorpio นะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก Taurus นะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนราศีธนู ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีพฤษภนะคะ ที่ขึ้นมา ต่อไปเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ว่าจะตรงกันไหมเนาะ ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ไหมนะคะ เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หกถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็เก้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ พลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ มีคนธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดินนะคะ พลังงานที่ตรงกันของไพ่ทาโร่กับไพ่ราศีนะคะ Sagittarius นะคะ ราศีธนูอยู่ในธาตุไฟเนาะ Scorpio นะคะ พิจิกอยู่ในธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภอยู่ในธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณเป็นเหมือนคนโสดเจ้าเสน่ห์เลยนะคะ มีคนมาลายล้อม มีคนมาแวดล้อม มีคนมาขายขนมจีบนะคะ ทั้งเก้าถ้วยแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง แต่ว่า ไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะ ทั้งเก้าเหรียญแล้วก็เก้าถ้วยนะคะ มีคนมารายล้อมมาแวดล้อมก็จริงแต่หันหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ เก้าเหรียญก็ยังคงมีความสุขกับตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับหมากับแมวกับธรรมชาตินะคะ กับเพื่อนฝูง เก้าถ้วยก็ยังกอดอกอยู่นะคะ ไม่ได้เปิดรับให้ใครเข้ามาเป็นคนพิเศษนะคะ หันหลังให้ถ้วยทั้งหมดเลย หรือว่าภายในใจลึกๆแล้ว คุณมีคนที่อยู่ในใจนะคะ สองไม้เป็นการมองไปไกลๆนะคะ แล้วก็มือก็จับไม้ไว้แน่นเนาะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนล็อกเป้าไว้แล้วนะคะ แล้วก็ หกถ้วยนะคะ พลังงานของรักเก่านะคะ คนเก่าไหมที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบมาก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ใช่แฟนนะคะ แต่เป็นคนที่เคยรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ คนในแวดวงสังคมเดียวกัน แต่ไม่ได้คบกันนะคะ คุณอาจจะแอบชอบเขาอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ เหมือนว่าพลังงานของคุณมีคนที่อยู่ในใจนะคะ ที่คุณล็อกเป้าไว้แล้วเนาะ เป็นได้ทั้งคนเก่าแล้วก็คนที่คุณแอบชอบมาก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ คนที่โชคชะตาจะนำพาเขามาให้กับคุณนะคะ เป็นใครเนาะ มีพลังงานประมาณไหนนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนดีกว่า ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความจริงใจ มีความจริงจังนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ เป็นคนนิ่งๆเนาะ มีมาดมีฟอร์มนะคะ แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นบุคลิกของเขาที่เป็นคนคิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนใคร มีความเป็นศิลปิน มีความติสในตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเงียบกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแฮงแมนเป็นการหยุดไว้ก่อน การโฮไว้ก่อน การพอดไว้ก่อนนะคะ The Moon นะคะ พลังงานของความไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ ไม่ชัดเจน ความหม่นหมอง ความวิตกกังวล การคิดไปเองคนเดียวนะคะ ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลังงานของคนธาตุน้ำขึ้นมาสามใบเลยนะคะ ทั้ง Hangman The Moon แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคะ ห้าถ้วยยังจมอยู่กับอดีตไหม ยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ พลังงานของเขาค่อนไปทางคนเก่าหรือเปล่าเอ่ย คนที่ความสัมพันธ์มันนิ่งเงียบจากกันไปนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนว่าความสัมพันธ์มันมองหาอนาคตไม่ชัดเจนไหม ไม่รู้ว่าจะไปกันได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ ยังจมอยู่กับอดีตเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ห้าเหรียญนะคะ อาจมีปัญหาทางการเงิน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่มันมีการวิ่งตามกัน มันมีความเหนื่อย มีความท้อ มีความไม่เข้ากัน มีความไม่เท่าเทียมก็ได้นะคะ The Sun นะคะ ความสดใส ความชัดเจนนะคะ ความหวัง ควีนถือดาบนะคะ คนที่เด็ดขาด กล้าตัดสินใจ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ อะไรอีก สามเหรียญนะคะ การหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ โชคชะตาจะนำพาใครนะคะ ให้มาพบเจอกับคุณ พลังงานของคนเก่าค่อนข้างชัดนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเป็นคนเก่านะคะ ที่ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจมีความไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ มีความไม่เข้าใจกัน มีความไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยมีการนิ่งเงียบจากกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณก็เดินบนเส้นทางของตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ ไม่ได้คบ ไม่ได้คบใครนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดโอกาสของตัวเองที่จะไม่ทำความรู้จักใครนะคะ คุณก็เปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามานะคะ ทั้งเก้าถ้วยแล้วก็เก้าเหรียญ ก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชัดเจนกับใคร ไม่ได้คบใครนะคะ พลังงานของการรอคอยคนเก่านะคะ ทั้งสองไม้แล้วก็หกถ้วยนะคะ เป็นคนที่อยู่ในใจคนที่คุณลืมไม่ลงนะคะ ตัวคุณคุณก็รู้นะคะว่า เขาเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่แสดงออก สิ่งที่เขาเก็บไว้หรือว่าการไม่พูด คุยเปิดเผยความรู้สึกให้กัน หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนกันไว้ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะว่าคนไม่พูดคุยกันก็ไม่อยากจะคาดเดานะคะ ความสัมพันธ์ที่มีมันก็เลยเป็นการเหมือนกับการหยุดไว้การโฮไว้นะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่มันจะไปต่อได้ในอนาคตมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ แต่ก็ไม่ลืมกันนะคะ ยังคงจมอยู่กับอดีต ยังคงนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ นึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยทำร่วมกันทั้งทุกข์ทั้งสุขนะคะ พอไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ห้าเหรียญอาจจะเป็นความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มีความเหนื่อยความท้อ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ที่อยากกลับมาแก้ไขกลับมาฝ่าฟันนะคะ กลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอีกครั้งนะคะ การมีคุณอยู่ในชีวิตยังรู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมายชีวิตมีความหวังนะคะ มีทิศทางให้เดินไปว่าจะไปเส้นทางไหน ควีนถือดาบน่าจะเป็นตัวเขานะคะ ตัดสินใจแล้วเชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะคะ เขาจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะ นั่นก็คือการหันหน้ามาปรับความเข้าใจกับคุณมาพูดคุยกับคุณ เด็กถือไม้เป็นการเริ่มต้นใหม่หรือว่าการรอคอย รอคอยข่าวดีเป็นความก้าวหน้านะคะ เป็นการหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันสามารถเดินต่อได้ เราก็ไปต่อได้นะคะ โชคชะตาจะนำพาใครให้มาพบเจอกับคุณ พลังงานของคลิปนี้นะคะ น่าจะนำพาคนเก่าคนที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ ให้กลับมาพบเจอกันได้มาปรับความเข้าใจ ได้มาพูดมาเคลียร์ใจกันนะคะ